โอ้จัดหนุ่มรอมาของเจ้าบ่
แม่น
พอคุ้มฝูง อายุได้หลายมันได้ละห้อยตัวนี้
สามปี
สามปี
สามปีประมาณสองเดือน
สูง สูงเท่าใดได้วัดเพิ่นบ่
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบ่รุดว่ะ
ติดดังอยู่ท้าย
ร้อยห้าสิบห้าคือสิได้ยังวะ
ครับร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่พี่น้องคิดว่า ติดดังอยู่ดากลูกบอยอุบล <laughs>
งัวสมเทียมแล้วยังสิสมอีหยังใบเพราะว่าใบมัน
เป็นลูกหลอดอยู่เนาะคิดว่า
ถามกับเจ้ากับเจ้าบ่ให้บ่บ่ได้เอามาให้
ครับ สูงไงครับสีแดงใช้ได้ แต่ว่าอ่าติดดังอยู่ดากจักหน่อย นี่พี่น้องบ่มีขอสิงขอขาทกขาถอนเนาะ
บ่กันค่ารถค่าถอน
ครับ ไข่ดำ
บ้องก็พอดี
ครับ แม่นบ่ซ้ำนี่
แม่นอยู่ครับแม่น
แม่นเนาะหูอยู่ตัว
โอ้ย
เออยามบ่ไปทับไปสมบ่ฮึดใส่คนบ่บ่หวงตัวแม่บ่
เจ้าผมไปซื้อมาเมื่อวานนี่บ่ทันรู้ใจมัน
ครับ เพราะว่าสำคัญเด้อพี่น้องเอาตัวผู้ใหญ่ๆไปนี่
ธรรมดาแล้ว
ครับ
หัวเนาะ
เปิดเปิดเท่าไหร่ห้อย
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเออพี่น้อง
เอาไปเสื่องเลยความเสื่องเลยมั่ว
เป็นการเป็นงานน่าจะมีผลงานแล้วเนาะรุ่นนี้
พระเจ้าเสื่องเอาไปเสื่องอยู่
ครับลำตัวยาวดีพี่น้อง สูงดีร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบน่าจะได้อยู่พี่น้องคิดว่าสี่สิบสองยังต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
ครับ
ห้อยชัยมงคล จัดเอ่อพอคุ้มฝูงมามือนี้มีตัวเดียวบ่ห้อย
เลขตัวหนึ่ง
สาย
สายคุณ
คุณเนาะเอ๋อเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ผู้ใดหาผู้น้อยเขาคุณอยู่ ตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าผู้น้อยเท่าไรห้อยตัวนี้
เมื่อนหา
หมื่นหาเนาะต่อได้คือเก่า
ตัวไหนก็
ครับนี่ผู้ใดหาผู้น้อยอยู่มาจัดตัวนี้ครับหมื่นหาต่อเอาตัวพุ่นสี่สิบสองเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับสองผู้ครับ ราคาเป็นยังไงก็คิดว่า
โอ๊ย ถูกครับผม
ถืก
แม่น อาทิตย์นี้ว่าซื้อได้ถูกล่ะ อาทิตย์หน้านี่แฮ่งสิถูก
อืมเป็นน้ำหยังคิดว่า
คนลงไร่ลงนานี่ล่ะครับ มันบ่มีบ่อนเลี้ยง
โอ้บ่มีบอลเลี้ยง
แม่น
คนก็เลยต้องเอาออก
แม่นครับ
อ่าอย่างงัวหลายๆจังสี่ก็เอาท่อนให้มันเหลือหน่อยลง
แม่น
อ่าเพราะว่ามันสิบ่มี
ครับ
แนวหม่องเลี้ยง
เกษตรกรก็มาซื้อบ่หลาย ซื้อไปเลี้ยงบ่ มันบ่มี
เงินบ่หลาย
ครับ เงินก็บ่ได้
เอ่อซื้อ ซื้อไปก็เล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นครับ
ครับผู้หางัวเลี้ยงใหม่อยู่ก็ได้ นี่แหละพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็อึดหญ้าถ้าฝนตกมาก็ยากอย่างหนึ่งเฮ็ดนาบัดนี้
แม่น
<laughs> บ่มีหม้องเลี้ยงแล้ว
แม่น
เอาห้อยหยังก็คือซื้อเฮาเฮ้อ
นัดครับผม
ห้อยนัดเนาะอยู่วาริศ
แม่น
อ่าถามข้อมูลนำน้องเพิ่นครับพี่น้องเอาขอบใจได้หลายล่ะให้ข้อมูลผู้ หางัวเลี้ยงอยู่พี่น้อง
ครับ
อาทิตย์นี้เพิ่นว่าได้ถือกแล้วอาทิตย์หน้ามาแฮงสิถือกลงพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม อ่าทั้งพี่น้องทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook เด้อพี่น้อง สบายใจฟาร์มครับ อ่ะมื้อนี้พาพี่พี่น้องมาอยู่ตลาดโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ พบพ้อกันทุกวันอาทิตย์ครับอ่าทั้งตลาดนางัวเฮา อ่ะเบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับ วัวควายเขาหลายครับบรรยากาศคึกคักคือเก่าครับตลาดนางัว อ่ามื้อนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้องสิบอ่าอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมพี่น้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับ ฮอดพุ่นละ หาหาโมงแลงพุ่นละพี่น้องมื้อนี้ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้อง งัวควายหลายๆจังสี่ราคาสิเป็นจังไดครับ พาพี่พี่น้องไปเลาะเบิ้งพี่น้องไปสำรวจไปเบิ้งน้ำกันครับผมไปครับพี่น้อง ได้ยังมาบ่ห้อย
ได้รถหนึ่งครับโคมนี่แหละครับ
แม่ลูกเขาได้แล้วครับนี่
แม่ลูกเปิดได้สักสามนี่
โอ้ราคาห้อง สาวสามยังต่อได้อยู่ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ มุมมุมเทาๆลูกตัวผู้ครับพี่น้อง แม่ในสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่า แม่คือสีท้องว่างเนาะ ท้องว่างบ่แม่
แม่ว่างครับว่าเดี๋ยว
อ่าพี่น้องเอาไปซ้อมไปสมเอาครับ เศร้ากว่าหนึ่งพี่น้องแม่ลูกแม่
ตัวได้อีกอยู่ได้
ครับแม่ก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องสูงเติบอยู่ ร้อยครับร้อยสามสิบบวกแม่ลูกแรกลูกแดงครับ เศร้าสาม ต่อได้แล้วก็ผู้น้อยบ่ทั้งนี้บ่
เพิกเพิกหน่อย
อ่ะ สายกล่องเล็กน้อยพี่น้อง ผู้น้อยตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่า เขาขุนครับพี่น้องเท่าไหร่ผู้น้อยเหรอ
เปิดไว้สี่พันห้าครับเศร้าสี่ห้าร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยอายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
อายุได้ปี ห้าเดือนกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับ
ปีห้าหกเดือน นี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเพิ่น ขอบคุณครับพี่น้อง
โครงสร้างได้การ
ครับเศร้าเท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่ห้าร้อยครับ
เศร้าสี่ห้าร้อยแล้วก็คม เศร้า
เก้าสามครับ
เศร้าสาม อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
ครับหอยใหญ่สว่าง
หอยใหญ่สว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆหอย
ครับ
ครับผมไปฝากพี่ฝากน้องครับ หาสายคุณหรือสายเลี่ยงก็มาจัดไปครับผม
แล้วปอปลา
แม่แยกลูกบ่ล่ะ
แม่แยกลูกครับผมแยกเมื่อกี้แม่ท้องเหรอครับผม
จูงขึ้นมาจากกี่ตมจักหน่อย
ครับ ก็เพราะว่านี่เปิดดีๆกัน
ครับ ครับ
ราคาถึกๆตัวครับตัวซับสร้างนี่
หามองแห้งๆ แม่แยกลูกทับสมไปละ
สมนะครับสมได้เดือนกว่าท่าน
เดือนกว่าสมหยัง
สมมันใบครับแต่ว่าเพิ่นบอกใบให้
สมใบสมหลอด
ครับสมหลอดเลยนะครับ
ครับ อ่ะพี่น้องกลับมาคุยกันเด้อเพิ่นสมหยังมา
ติดครับติด
ติดด่าง
ผมว่าติดอยู่
คิดว่าติดว่าติ
คิดว่าติดอยู่
อ่าพี่น้องก็จังมาลุ้นเอาครับ
เพราะว่าหีมันยุบหรอผมเบิ่งหรอ
แต่ว่าตรวจกับบ่ทันได้เนาะ
ครับตรวจ
อ่า
ตรวจกับว่าท่านได้นี่ผมเห็นหีแล้วก็คือติดติดอยู่
เครื่องยุบว่าซั่นห้อยขวัญเพิ่นว่าเบิ่งสูงเท่าใดห้อย
หวยว่ามันร้อยสี่สิบห้าคุณบ่ครับไป
ร้อยสี่สิบห้าขึ้น
ครับผม
แข้งขาดีประกันให้
ประกันครับประกันครับ
ครับ อยู่ท้องติดดังๆจักหน่อย
ครับผม
นายห้อยเพิ่นมักว่าสายบอยอุบล <laughs> ลูกที่ไหนครับในท้องคิดว่า
ลูกลูกสองครับผม
ลูกสองเนาะ สูงยาวครับลำตัวดี สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเปิดเท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้สามสิบห้าห้าร้อยครับผม
เออสามสิบห้าห้าร้อยต่อได้อยู่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
ครับได้มาตัวเดียวบ่
ได้มาสองตัวครับแม่ลูกเพิ่นเอาลูกมันไปแล้วครับเมื่อกี้นี่
อืมตัวนี้บ่
ครับตัวนี้นะครับ
เออแม่แยกลูกเพิ่งแยกไปตัวผู้หรือตัวแม่แยกไป
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะรุ่นตัวแม่ตัวต่อไป
ครับวิโก้สองสองล้านบ่เพิ่นผสมไว้
ครับสามสิบห้า ต่อได้
ห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนี่แหละ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสามห้อยขวัญเจริญศิลป์
ครับผมเจริญศิลป์ครับ
อ่ะขอบใจได้หลายละครับผมอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มาต่อเอากับห้อยขวัญพี่น้องผู้ใดหาแม่แยกลูก นี่ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
ตรวจท้องตรวจท้องได้ดิ
อย่าเป่ามาเด้อฝนเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งงัวหลายๆสักก่อน
นี่นี่นี่ปิกอัพคันหน่อยอยู่
ครับผม
ใช่แต่ใคร
จัดยังมาเนี่ยพ่อพวนมานี่ อ่ะเหลือแม่เดียวนี่เนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เขาแหลมแหลม โอ้จนขนกิ้งลุก โอ้ย หลาเอ้ย อย่ามาหยอกกันเถอะเว้ยเขาแหลม เอาแม่บักไงนี่ทับสม
เขาเจ้าบ่ เนี่ยซื้อแล้วเนี่ย
ทับสมหรือบ่พ่อ
ฮอดมืดแล้วบ่ สมแล้วสมแล้ว
สม นี่บ่
นี่เราไปสม
ซี วาย หนึ่งสามสาม อ่าของก้ามปูฟาร์มวันที่ผสมยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกหกครับอ่าสมแม่นี่เนาะ
ครับผม
อ่าใบทับใบสมใบหลอดครบ
ครบ
ซี วาย หนึ่งสามสาม
ประกัน
ผสมประมาณกุมภาพันธ์ปฏิพ่อนี่
ผ้าบ่ผ้าติด มันได้สองเดือนบัวบ่เอา
ใส่เบิ้ง เบิ้งอีกกันนะ
นี่กัน
กุมภา ครับ
อะไร
มีนาเมษา ประมาณ สองเดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าละเออ
ครับ
มั่นใจมั่นใจติด
มั่นใจติดแน่ๆ
แน่แน่
ครับผม สองเดือนกว่าตรวจได้แล้วพี่น้องถ้าอยากตรวจ
ตรวจตรวจแล้วตรวจ
ครับ ตัวนี้สูงประมาณร้อย
กันท้องเลย
ห้าสิบห้าขึ้นครับพี่น้องคิดว่า บวกลบเด้อพี่น้องความสูงเพิ่น
แข้งขาดี
แข้งขาดีประกันให้หางยาว ให้บักใหญ่ เอ่อ ลูก
ครบเครื่อง
ลูกตัวที่ไหนพ่อในท้องนี่
ลูกตัวแรก
ลูกแรกเนาะอ่าแม่พันธุ์แม่บอกครับลูกแรก
ลูกแรกลูกแรก
ยาวอาดลาด เปิดเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับผม
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ก็ได้ครับ
นี่ตัวเดียวบ่
นี่ตัวเดียวเหมือนเดียวตัวเดียว
อ่ะฝากฝากนะครับผมเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
ครับผม
พ่อพวนสว่างแดนดิน
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับครับ
ครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม เบิ่งว่าห้อยผู้เบากันนะพี่น้องเพิ่นจัดหยังมาแน่มื้อนี้ เริ่มจากแม่เล็กเอ่อแม่แรก จัดมาเต็มคาราเบลสั่นเพิ่นว่า แม่สาวบ่
ครับผม
แม่สาวพอ อยู่ท้องติดด่างจักหน่อย สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับแม่นี่เครื่องดำ
ดำ
โบดจัดจัดครับ
ล่ามมาจะบอกเออ
แม่สาว
อามัน
สายบอย
ดำอีก
สายบอยอุบลบ่ห้อยเพิ่นมากว่าถ้าติดดังๆเครื่องดำๆนี่เปิดเท่าไดล่ะแม่สาวฮะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะอ๋อแม่สาวครับราคาบ่ถึงสามสิบสองหมื่นห้าพันห้าร้อยยังต่อได้อยู่เนาะ อ่าราคา
แม่ลูก
แม่ลูกบ่
ครับ
ลูกตัวผู้
ตัวผู้
แม่หัวโล้น แม่หัวโล้นครับพี่น้องลูกตัวผู้ แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบ บวก ลูกตัวผู้ลูกที่ใดล่ะลูกตัวผู้ ลูกที่สอง ทับสมไปแม่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะประกันแข้งขาให้
ครับผม
อ่ะมึงถ่ายเพิ่น ลูกดูดนมครับพี่น้องจอย อ่าแล้วก็
ยาฆ่าพยาธิบำรุงฉีดให้หมดเลยทั้งแม่ทั้งลูก
เฮ็ดยาให้แล้วเนาะอ่าถ่ายพยาธิ บำรุง ยาวิตามินฉีดแล้ว
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้เท่าไรล่ะคมนี่
สามหมื่นหนึ่งพันบาท
สามหมื่นหนึ่งพันต่อได้เนาะ
ครับ
อ่ะผู้ใดมักแม่หัวโล้นครับมาจัดโคมนี่ แล้วก็ตัวใด
แม่ลูกคือกันเกี่ยวเอียง
แม่ดังแม่มุมมุม มุมมุมดังๆพี่น้องลูกตัวผู้
ครับผม
ลูกเพิ่นบ่ยืนครับก็เลยบ่เห็นความสูงลูกเพิ่น เป็นลูกที่ใดล่ะตัวนี้
ลูกแรกเลย
ลูกแรกบ่ อืมสูงประมาณร้อย ท้ายน่าจะบ่ขาดร้อยสามสิบแปดครับแม่นี่ ลูกตัวผู้ โอ้ทรงลูก ใหญ่ครับตัวนี้ทรงลูกใหญ่ทรงลูกหนา เจ้าของสี มุมมุมเท่าๆนี่ทรงลูกแดงจึงครึ่ง ลูกแรก ทับสมไปแม่เพิ่น ยังหมอนสมเนาะ ลูกดูดนมครับพี่น้องก็เลยจ้อยละ ก็เลยนั้นกับสัตว์แหน่จังหน่อย เปิดเท่าไหร่คมนี่
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง ต่อได้อยู่เนาะ เออหยอกกัน แล้วก็ นี่บ่ แม่ลูกบ่นี่
ครับแม่ลูก
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้คือกันตัวนี้ ตัวนี้แม่สูง สิประมาณร้อยยี่สิบ แปดครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดล่ะตัวนี้ ลูกที่สองเนาะ ท้องว่างป่ะแม่
บ้องรับประกัน
ฮะ
ตีท้องว่างไปเลยก็ได้
ตีท้องว่างเนาะมองมันง่ายๆแม่ลูกลูกตัวผู้เท่าไหร่ลาตัวนี้
สองหมื่นห้าห้าร้อย
สองหมื่นห้าห้าร้อยครับพี่น้อง นี่ทรงลูกหนาคือกันเด้อตัวนี้ก็ได้ทรงลูกตั้นดี ลูกดูดนมครับช่วงนี้ งัวตัวแม่จากจอยเพราะว่าอาหารมันก็บ่ค่อยมีครับช่วงนี้
ฝนตกแล้วหญ้าเริ่มเกิดแล้วละ
ครับ แต่ว่า หายใจโล่งจังหน่อยแล้วฝนมาอ่าหญ้าเริ่มเขียวขึ้นพอได้เลี้ยม เอาละกันทั้งนี้แม่นบ่
บ่แม่นครับพี่
บ่แม่นเนาะทั้งนี้ โคม ลูกชาโลเล่ครับลูกตัวผู้คือกัน ลูกตัวผู้แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้องตัวนี้ สายเขาจังหน่อยแม่เพิ่นนี่
มันดอกเขา
ครับ
ว่าได้ลูกสามตัว
ตัวที่สามบ่
ครับ
ลูกตัวนี้ ถ้าได้ละโคมมันลูกเล่
เปิดไว้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกครับเอาโคมถึกๆสองหมื่นหกลูกตัวผู้ นี่พี่น้องเอาเบื้องด้านข้างทั้งนี้ ลูกที่ใดก็คือตัวนี้ฮะ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะ เอาไปซ่อมไปทับไปสมเอาครับ
พยายามผสมกับเฮ็ดให้แล้ว
ฉีดยาให้แล้วคือกัน ครับแล้วก็ แม่สาว
ครับผมพร้อมผสม
โอ้ ตัวนี้งัวงามครับพี่น้องแม่สาวพร้อมผสม เอาไปซ้อมไปสมเอาครับ ไส้นี่จัด สมโตหรือสมหลอดก็ได้ครับไส้ใหญ่ สูงใหญ่สูงได้อีกอยู่ตอนนี้สูงประมาณ คิดว่าน่าจะร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องตัวนี้เครื่องดำ <coughs> ออกสไตล์งัวงามอยู่พี่น้อง เนื้อตัวดี นี่ โบดครบเครื่องแล้วพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมเขาเปิดเท่าได้ละ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าเนาะนี่พี่น้องให้เบิ่งไกลๆจักหน่อยประกันแข้งขาให้
ครับผม
อ่าประกันแข้งขาให้พี่น้องถ้าอยากให้มันติดง่ายเอาไปกับสมโตเนาะเอาชัวร์ๆลูกแรกนี่สมโตหาพองามๆใส่
บ่พลาดครับ
ครับสิผมได้มีปัญหาเรื่องมดลูก <coughs> แล้วก็แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
ชาโลเล่ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับแม่นี่ เท่าได้ละแม่สาวชาโลเล่
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม ประกันแข้งขาให้คือกันต่อได้คือกัน อ่าแล้วก็ แม่แดง เครื่องอม สูงประมาณร้อยสามแปดครับตัวนี้พี่น้อง <coughs> เท่าไรล่ะตัวนี้
สองหมื่นสามห้าร้อย
สองหมื่นสามห้าร้อย ข้างหลังแม่นบ่
แม่นครับ
อ่ะข้างหลังกับแม่น แม่ลูกบ่
บ่ครับ
แยกกันมาเนาะบ่แม่นแม่ลูก ตัวนี้แม่แยกลูก
ครับผมผมบ่ได้งัวสาวอยู่เด้ยังบ่ได้ลูกจักเทื่อเด้นี่
<coughs> งัวอัน
ครับ
แม่สาว
แม่นแขวสอง
ชาโลเล่เพิ่นสิเป็นเขาทรงนี้เนาะเป็นเขายาวๆเขาดอครับ สูงประมาณร้อยสามแปด เท่าได้ล่ะแม่สาวชาโลเล่
เปิดไว้สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่แม่สาวใหญ่พร้อมผสม บ่ทันมันสมบ่ อ่าเขาคุ้นก็ดีครับพี่น้องไปเลี้ยงก็ได้ สองหมื่นสี่ ผู้น้อยบ่นี่แม่นบ่ ผู้น้อยสายขุน เท่าไรล่ะตัวนี้
สองหมื่นสอง ได้แชร์พร้อม
สองหมื่นสอง โอ้เหลียวบงเขาเนี่ยบ่แม่น อันน้อยแต่ตัวเด้อพี่น้องแต่ว่าอันอายุนี่ก็สิแน่แล้วล่ะ
ผลผลขึ้นเร็ว
ครับได้จักเดือนปีเนาะตัวนี้คิดว่า
ว่าว่าสิสามปีแล้วเนี่ย
สิสามปีเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบกว่านี่แหละพี่น้องตัวนี้ ผมเลี้ยวเบิ่งข้างหลังผมว่ามันผูน้อย <laughs> เลี้ยวเบิ่งข้างหน้า เขาเกเรอยู่เอาเอาเขาคุ้นครับ แก อายุได้แล้ว เท่าไหร่ก็ล่ะผูน้อย
เปิดไว้เศร้าสองหาร้อย
สาวสองหาร้อย เหมือนเราไปละ
ไทยแม่มันให้เนี่ยเพื่อมีคนเหนื่อยอยาก
สายเนื้อเนาะเอา สายเนื้อบรรทาผู้ อยากได้ไปใส่การใส่งานครับนี่บ่แม่นี่บ่ สมบัติบ่ละ
แม่นครับ
นี่พี่น้อง แม่บางใหญ่ครับ สูงอยู่สิประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด งัวมันด่วนครับพี่น้องเลยสมบ่ติด <coughs> เปิดเท่าไหร่ละแม่
ไว้สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นเนาะงัวเนื้อ ต่อก็ได้พี่น้อง ผู้ใดมักเนื้อมักเลี้ยงมาจัดไปน้ำห้อยดาวเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หกห้าสองห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าห้อยดาวคนเดิม
ครับผมส่งฟรีร้อยครับ
ร้อยกิโลส่งฟรี ครับผมอ่ะขอบใจได้แล้วล่ะครับผมอ่ะ
ขอบคุณครับ
จัดมาหลายตัวไม่ยังก็สอบถามเพิ่มเติมเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องด้วยครับ หลายชุดหลายตัวเหมือนเดิมครับจัดมาเต็มคาราเบล ห้อยดาวก็ได้ ได้ยังมาต้อม
งัวดิงัวแม่ท้องว่างมากครับถอดลูกมันออกแล้ว
แม่แยกลูก
ครับผม
แม่สีกาบไล่ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบ กว่าอยู่พี่น้องร้อยสี่สิบบวก
สี่สิบห้าหมดแล้ว
ครับ
ถ้าว่าหลายก็หัน
ครับ ลูกที่แยกไปเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมีย
ว่าสิบ่ขายล่ะเขาเจ้าสู้เงินเพิ่นบ่ได้ โอ้ย ก็เลยขายยากเลยบ่เท่นี่
อ่า ทับสมไป
ยังครับยัง
อ่าเอาไป
ยัง
ซ้อมไปสมบ่เนาะ
ครับผมขายลูกมันไปอันบางหกเดือนกว่านี่ลูกมัน
ครับ
ตัวดีดี
นี่พี่น้องเมืองไทยเพิ่นจักหน่อยกันนะ ประกันแข้งขาให้เนาะหล่ะเนาะ
แข้งขาให้ครับ
ครับ
ร้อน
เครื่องอมบ่มีตำหนิทกถอนมดลูกประกันให้
ประกันให้ครับ
ครับเปิดเท่าไหร่ล่ะแม่แยกลูกฮะ
เปิดไว้สักเก่าเอาสักเก่าเพียงๆเหรอครับบ่เปิดหลายดอก
เสาเก่าเพียงเพียงเนาะ
แม่น
พอได้คุยกันจักหน่อย
พอได้คุยกันจักหน่อยนะ
ครับ
สองร้อยสองร้อยกิโลส่งฟรี
<laughs> หอยมันแซวกันเนาะ <laughs> นั่น มีตัวเดียวเวลามื้อนี้
ได้มาสามตัวด้วยครับ
อ่ะ
ครับเมื่อแม่นางสาวครับแม่นี่ครับ
แม่สาว
ครับผม
สีแดงมุมมักตันนี่พี่น้อง
ครับผมแม่สาว
ทับสมไป
อันนี้ผมบ่รู้เด้อแต่ว่าน่าจะเป็นงัวทองแรก
ถ้าถ้ามี
งัวสาวช่อแรกเป็นไก่กันเลย
เออ ครับ ก็คุยกันท้องว่างเนาะ
ครับท้องว่างครับ
อ่าอันดับแรกคุยกันง่ายๆท้องว่าง ให้บักใหญ่ครับแม่นี่ตั้นๆดีสูงสิประมาณร้อยสามสิบห้าครับอ่ะบวกลบเด้อพี่น้อง แม่สาว คุยกันท้องว่างนี่เปิดเท่าไหร่ละ
เปิดไว้โซ่หกเจ็ดร้อยได้ครับ
ซาวหกเจ็ดร้อยเอาถือลงมา
แมนแมน ครับผม
เบิดละไป
เหลืออีกแม่เล่ครับแม่น
เอาผู้ใดมักเล่ครับ เล่ตัวนี้เป็นยังไงแม่แยกลูกหรือแม่สาว
เป็นแม่แยกลูกครับอ่า
แม่แยกลูก
อันนี้อาจจะมีรุ่นเด้อแม่นี่เด้อเพราะว่าลูกลูกลูกมันใหญ่แล้ว
ครับ
ลูกมันใหญ่แล้วครับ
อาจจะทับสมมาแล้ว
แม่นเพราะว่าลูกลูกมันใหญ่แม่
แต่ว่า แต่ว่าเขาก็คุยกันท้องว่าง
คุยกันท้องว่างครับ
อ่าพี่น้องเอาไปรุ่นเอาถ้ามันขึ้นกระสมเอา
รุ่นเอาครับแม่นี่
สูงเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
ตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับร้อยสามหาได้อยู่
ร้อย ร้อยสามหาเนาะ
ครับ
อาจจะมีบวกจักหน่อยอยู่พี่น้อง
งัวงัวแขวซีเลยครับเด้อ
แถวซีกับประมาณสามสี่ปีอายุเพิ่น
ครับผม งัวงัวแขวซีลูกสอง
ครับ เล่เท่าไดเล่เฮาแม่
เปิดไว้สักเจ็ดหาร้อยได้ครับ
สาวเจ็ดห้าร้อยเอาผู้ใดหาเล่เขาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง
แมน
ขุนก็ได้เนาะ
คุณก็ได้ครับคุณก็ได้เลี้ยงก็ได้
ครับผม
เรื่องดีดี
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหก
หนึ่งสามสามหก
ห้อยต้อมเจริญศิลป์นะครับ
ครับผมเอาฝากไว้เนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับมักแม่สาวหรือแม่แยกลูกกลับมา
คุยกันได้ครับคุยกันได้
ต่อเอาครับอ่าไก่ไก่สำไรก็คุยกันเบิ้งครับผม
ครับผม
เอาฝากไปพี่น้อง
นี่ยังอยากถามอยู่ว่าตัวว่าท่าน
ทายบ่เห็นบ่นี่
โอ้ยกะเพราใจเย็นเสียเอ้ยเสีย
เอาเอา
เอาดินี่คู่นี่ครับพ่อพันธุ์
เห็นว่าได้หัวงามกล้วยงามก็ได้
มีควายงามเยียบ
อ่า หูน้อยเนาะ
ครับผม
สายเผือกกับสายดำครับพี่น้อง
ครับผม
หูน้อยอายุได้หลายปานใดเนาะห้อยเนาะซับนี่
อายุเจ็ดเดือนครับแปดเดือนนี่แหละ
เจ็ดแปดเดือน
ครับผมคู่นี้
สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบกว่า
ครับผม
ร้อยยี่สิบ ห้าประมาณนี้แหละพี่น้องบวกลบเด้อพี่น้องนี่
เฟื่องให้ควายเพิ่น
ไอ้สายเผือกเท่าไหร่ พอเฟือง
อันนี้คู่นี้ห้องสี่หมื่นครับ
เอาสายเผือกก้อนนี่คนถาม
ตัวนี้สาวสองครับสาวสอง
ยกก็ได้แยกก็ได้
ครับผม
อ่าอยากแพ็คคู่ก็ได้อยากแยกก็ได้ อ่าตัวนี้เสาสอง
ครับผม
เผือกน้อยนี่เบิ้งไทยเพิ่นจักหน่อยพี่น้องอ่า
บ่มีมึกมีอย่างหรอกครับบ่มีตำหนิ
เผือกเผือกชมพูครับ
แล้วก็เพชรนั่นแหละครับ
อ่าแล้วก็ สายดำ ผูน้อยคือกันเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้สิบแปดครับตัวนี้ครับ
สิบแปดอ๋อถือลงมาครับพี่น้องผูน้อยตัวนี้ หมื่นแปด เนี่ยเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นทั้งสอง หนุ่มครับนี่ อ่า พอเผือกอ่ะ
เงยขึ้นนะแม่ลูก
สาวสองเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมตัวนี้สิบแปด
อ่าตัวนี้สิบแปดต่อได้ทั้งคู่
ครับผม
ถ้ายกไป
กาสี่หมื่นครับสี่หมื่นกาต่อรองกันได้
กะ อ่าลดได้หลายถ้ายกแพ็คเอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับสวัสดีครับพ่อเฟืองทั้งขอนแก่นหมดครับ
พอเฟืองเนาะอ่ะขอบคุณครับผม ฝากพี่ฝากน้องครับผม อ่ะเบิ้งอีก แม่ลูกบ่พ่อเป็นชู
บ่เลย แม่แยกลูก อันนี้ลูกสาวมันต่างหาก อันนี้แม่นี่ต่างหาก
ไอ แยกกันมาเนาะ
แยกแยกกันมา
แต่ว่าอยากยกไปทั้งสองก็ได้
ยกสองมาก็ได้
ตัวนี้
นี่นี่
ทับสมไปครับแม่นี่
สมแล้วครับผมมีใบมีหลอด
สม มีใบมีหลอดสมหยังครับ
เพชรเจริญ
เจ้าเพชรเจริญได้โดนบันไดครับในท้อง
ครับผม ได้สามเดือน
สามเดือน
เบิ้งใบบ่
โอ้ เอาพ่อเฟืองให้ค่ากาแฟด้วยค่ากาแฟครับสามบาทครับครับ
เบิ้งกะดีครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม มีใบมีหลอดเอาเบิ้ง พ่อบุญชูไปเอาใบเอาหลอดด้วยพี่น้อง แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ บวกลบ เมืองไทยเมืองหางพี่น้อง แล้วก็แม่นางน้อยครับตัวนี้อ่ะ แม่นางน้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า กินอะไรแล้ววันนี้ ปีกไก่ ลูกชิ้น อร่อยไหม อร่อย มีอะไรที่ไม่อร่อยไหม ไม่มีอร่อยทุกอย่าง <laughs> ฮะ ไปทับไปสม
อีนี่ครับ
หัน เอ่อตัวไหนอยู่ในท้อง ตัวนี้เนาะ
เออ
เอา ยกมงคลบ่นี่
เออ
อยู่ในท้องนั่นบ่
ครับผม
ลูกยกมงคลใบหลอดครบฮะ ผสมวันที่สิบแปดเดือนสองปีหกหก สิบแปดเดือนสองปีหกกุมภา มีนาเมษา กับประมาณ สี่เดือน
ครับผม อีนั่นอีอยู่เฮือน
ลูกยกมงคลครับพี่น้อง
ครับผมอีนี่อยู่เฮือน
สี่เดือน
ครับผม
ประกันท้องปะ
ประกันครับผม
ประกันท้อง
มีสาวเรียบร้อย
อุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วเออตรวจท้องเรียบร้อยแล้วลูกที่ไหนนะท้องพ่อมันชู
สาวเรียบร้อย ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สาม เปิดเท่าไหร่พ่อแม่นี่ เปิดเท่าไหร่พ่อ เปิดเท่าไหร่
แพ็คคู่บ่เรือ
เอาเฉพาะแม่ใหญ่ก่อน
แม่ใหญ่บ่สี่สอง
สี่สิบสองแม่ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยแล้วลูกยกมงคลสี่สิบสองแล้วก็แม่นางน้อยเขาเปิดเท่าไหร่พ่อ
สาวสองครับ
สองสองเนาะต่อได้พ่อพ่อนี่
ต่อได้นิดหน่อย
ยกไปก็ได้แยกก็ได้
ครับผมใครยกไปก็
ลดได้หลาย
โดนได้หลายครับผม
ครับผมเอาเบอร์โทรนะพ่อ ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สามศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สามพ่อบุญชูบ้านวังน้ำเย็นเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม จัดแม่ม่านกับแม่นางน้อยครับมาฝากพี่ฝากน้องอ่ะมากับมาต่อเอากับพ่อบุญชูเด้อพี่น้อง
โอ้ย
มึงห้อยเหยียบเสือกของแท้ครับพี่น้อง
กำลังไปกำลัง
<laughs> เบิ่งหอยไผ่ได้ควายมาบ่ครับมื้อนี้ อ่ะทั้งงัวทั้งควาย
แม่ลูก
ไอ้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูก ตัวเมีย แม่นางน้อยนี่สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่า
แยกได้แพ็คคู่ได้
หางดีหางจับดีใช้ได้อยู่พี่น้อง เอ่อ แม่ทับสมไปครับ
เพิ่นมาสามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่าสมยังไหมเนาะ สมโตเนาะ
ยังไม่ได้ตรวจครับ
อ่า เป็นลูกที่ไหนครับในท้องตัวนี้
อ่าลูกที่สามตัวนี้
ลูกที่
ตัวนี้ลูกสอง
โอ้ทั้งแม่นางน้อยลูกที่สองในท้องลูกที่สามสูงเท่าไหร่ครับได้วัดคนบ่
อ่าร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดวัดแล้วพี่น้องท้องสมโตประมาณสามเดือนว่าสิเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นพี่น้อง ครับ
บ่หนึ่งว่าก็เข้าตลาดนี่แรก
ครับเปิดเปิดอยู่เท่าไหร่เนาะ
อันแม่ลูกนี่สี่สิบสองครับ
อ่ะ สี่สิบสอง ถ้าแพ็คซื้อสองได้สามนี่สี่หมื่นสองสี่สิบสอง
แยกกันได้ครับ
แล้วก็ ถ้าแม่ม่านนี่เท่าไหร่ครับแม่ม่าน
อ่าแม่บ้านนี่กันแยกนี่เศร้าสาม
สาวสาม
ครับตัวนั้นเศร้าหนึ่ง
อ่า สาวหนึ่ง
ครับ
ถ้าแยกเนาะ
กันแยก
ก็จะแพงขึ้น
ครับ
อ่ากว่ายก
ครับ
เพราะฉะนั้นยกไปน้ำกันครับพี่น้องจะได้ถือ
สอง ครับก็ได้ลดได้ครับ
เอา เออเอาไปเป็นหมู่กัน
ครับ หมู่ครับกล้วยจับได้ไปถึงสองตัว
ครับผม สี่สิบสองนะถ้ายกเนาะอ่าซื้อสองอาจจะได้สามบ่ทันตรวจครับมาคุยกันกับหอยไฟเบิ้ง
ครับ ผมนี่ครับอันนี้
อ่าแล้วก็แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวผู้ครับลูกมัน
เอาผู้น้อยครับพี่น้อง
ลูกตัวแรก
ลูกแรก แม่ก็สีทองว่างอยู่เนาะ
ครับผมว่างๆแม่นะ
ครับ สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่ทุกร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเอา แพงคักพี่น้องโคมนี่
ราคาเบาๆครับ
ราคาประหยัดลงมา
ลูกตัวผู้
ครับได้ลูกตัวผู้สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดทั้งแม่
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับคุยกันได้แค่หน่อยครับ
อ่าคุยกันได้จังหน่อยอยู่ อ่าแล้วก็
อ่างัวครับ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้เครื่องอมโอ้ชาโลเล่ครับพี่น้อง
ได้ลูกสองตัว
ชาโลเล่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบแม่ท้องว่างหรือยังไงครับ
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง อ่ะ เขาก็สิเปลี่ยนทรงนี่แหละพี่น้อง
เขาตอนนี้คือเขาคนนะครับเด้อ
ครับ
ตอนนี้เขาคือเขา
เท่าไหร่ครับผมนี่
ผมนี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกเออพี่น้องแม่ลูกสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ยังต่อได้ป่ะครับนี่
ก็นิดๆหน่อยๆครับ
เอามาคุยกันเนาะหลักร้อย
ครับ
<laughs> ไก่ไก่กับจังหวะกันอีก
ครับใกล้ส่งฟรีกันไกลค่าน้ำมันแน่
ครับ อันนี้แม่นป่ะครับ
ของเพิ่นครับของเขาเพิ่น
บ่แม่นเนาะ
ครับผม
สองหมื่นหกอ่า
ห้าร้อยตัวนี้สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นหกห้าร้อยงัวลูกตัวผู้
ครับ ครับสี่หมื่นสองควายตัวนั้น
สี่หมื่นสองลูกตัวแม่อ่าแล้วก็ลูกผู้น้อย
ครับ เก้าเจ็ด
สาวเจ็ด
ครับ
ต่อรองได้ทุกชุดทุกตัวอ่ะเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองหอยไผ่
ครับห้อยไผ่วานอนเด้อครับเด้อ
มานอนครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
มักตัวใดก็มาจัดไปพี่น้องทั้งงัวทั้งควายครับหอยไผ่ อ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณโมงกว่าแล้วพี่น้องนายหอยก็เริ่มทยอยกลับแล้วกาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาผมมาพอกันได้ทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องทางตลาดโคกระบือ บ้านนางัวพี่น้องตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมอย่าลืมครับพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับผมใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ